สวัสดีครับทุกท่านก็ยังพบกับลุงกัญอยู่เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เกี่ยวกับโปรแกรม Techstream นะครับ วันนี้ลุงกัญจะมาสอนการ Active Test ตัวปีกผีเสื้อนะครับ การ Active Test ปีกผีเสื้อก็นิยมทำเกี่ยวกับรถที่มีปัญหาเร่งไม่ขึ้นนะครับ ก็จากประสบการณ์ก็คือถ้าเร่งไม่ขึ้นเนี่ยเราต้องใช้โปรแกรม Techstream ลองจับดูว่าตัวปีกผีเสื้อมันมีการติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับ อันนี้เราเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วก็เลือกไปที่ Throttle แล้วก็กดโอเค มันก็จะมีหน้าต่างด้านขวามือมุมล่างนะครับ ให้เราเลื่อนหาตำแหน่งของปีกผีเสื้อนะครับ ว่าเปอร์เซ็นต์การเปิดตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ โดยปกติเราทำตอนเครื่องยนต์ดับนะครับก็นี่มันก็อยู่ที่ 100%เพราะว่าปีกผีเสื้อตอนเครื่องยนต์ดับ มันจะอยู่ที่ 100%ตลอดนะครับ โดยที่หลังจากที่เรากดโอเคเราก็มีตัวให้เราเลือกมุมด้านขวาด้านล่างเนี่ยให้เลือกเปอร์เซ็นต์เนี่ยแล้วก็ด้านบนสุดของโปรแกรมก็จะเป็นตัวสีฟ้าๆหน่อยก็คือทางโปรแกรมมันเลือกมาให้ ส่วนเรามาเลือกเพิ่มก็คือตัวนี้นะครับตัว target กับ actual percent position นะครับให้เราเลือกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้เราลาก ใช้เมาส์ลากตัวตำแหน่งปีกผีเสื้อนะคือทางโปรแกรม Techstream เนี่ยก็จะมีคำสั่งให้สามารถสั่งงานให้เปิดปิดตัวปีกผีเสื้อได้นะครับ ตามคำสั่งที่เราลากเมาส์นะครับ โดยที่มี standard นะครับ ถ้าปิดสุดของตัวปีกผีเสื้อจะอยู่ที่ 10ถึง22%นะครับ ส่วนเปิดสุดของตัวปีกผีเสื้อจะอยู่ที่ 66ถึง98%นะครับ ถ้าเราลากต่ำกว่า 10%เนี่ยมันจะเด้งแบบนี้นะครับ เด้งฟอแบบนี้นะครับ error เรียก error นะครับ ถ้าเราลากต่ำกว่า 10%นะครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ ถ้าลากต่ำกว่านี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างการทำ Active Test ตัวปีกผีเสื้อนะครับผม ถ้าเปิดขึ้นมาใหม่นะครับนี่ครับสามารถเลือก เราสามารถทำอุปกรณ์หรือชิ้นส่วนอื่น ๆได้เหมือนกันนะครับ มีหลายอย่างนะครับ ให้เราอ่านอ่านอ่านแล้วก็แปลแล้วก็ลองทำตามดู ถ้าเราจะทำ Active Test เกี่ยวกับชิ้นส่วนอื่นๆหรือหน้าที่การทำงานอื่นๆ ของเครื่องยนต์นะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ลุงกัญก็นำมาฝากประมาณนี้เกี่ยวกับการ Active Test ตัวปีกผีเสื้อนะลาไปก่อนครับโชคดีมีตังใช้พบกันใหม่คลิปหน้า